สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 17 ธันวาคมปี 67 นะครับ วันนี้ก็เช้าวันอังคารนะครับเนาะ วันนี้ก็วางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม ถ้าชอบก็ได้จัด ขัดก็ผ่านนะครับเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม วันนี้ก็วันที่ 17 วันอังคาร เมื่อวานก็ศึกใหญ่ศึกเงินแสนผ่านไปนะครับเนาะสดๆร้อนๆเลย ใครถูกหวยรวยเงินก็ดีใจด้วยนะครับเนาะดีใจด้วย ส่วนคนที่ไม่ถูกหวยก็ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ สู้ต่อไปนะครับเนาะ วันหนึ่งต้องเป็นวันของเรานะครับ ตัวนี้ก็รออีกหลายวันนะครับเนาะตอนนี้ก็ศึกเล็ก ศึกเงินน้อยเงินร้อยเงินพันไปก่อนนะครับ สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ รัฐบาลไทยรออีก2 อาทิตย์โดยประมาณตอนนี้นะ งวดนี้น่าจะนานหน่อยนะครับเนาะเพราะว่า ออกวันที่2ครับเนาะยืดออกไปอีก เดือนนี้มี31 วันเราออกยืดไปอีกเป็นวันที่2ก็ 16-17 วันโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ก็หาข้อมูลไปก่อนนะครับเนาะสำหรับคอรัฐบาลไทย หาข้อมูลไปก่อนว่าอะไรยังไง ตัวไหน ถูกตาถูกใจหน้าเข้าวินก็ว่ากันไปนะครับเนาะตัวนี้ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อนค่าเวลานะครับเนาะอีกหลายวันเลยทีเนี้ย หลังปีใหม่นะครับเนาะถึงจะได้ลุ้น ก็วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็เอาคลิปพา มาชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราเหมือนเดิมนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆนะครับเนาะลมพัดเย็นๆเหมือนเช่นเคย ท้องฟ้าสวยงามมากนะครับเนาะ ลมพัดเย็นๆบรรยากาศ สุดยอดเลยครับเนาะธรรมชาติบ้านเรา ถือว่ามาเที่ยวกันในแนวทางผู้เล่นในตัวเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับแนวทางก็ย้ำเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับเราเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันครับเนาะเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ ถูกผิดเข้ากันไปเหมือนเดิม เหมือนเช่นเคย ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะเมื่อวานฮานอยเมื่อวานไม่ลงคลิปให้นะครับเนาะแต่ลงในช่องชุมชนให้ ก็เห็นมีคนกดไลค์อยู่นิดนึงนะครับเนาะน่าจะมีคนเห็นอยู่ สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะแต่ใครหาไม่เจอก็ไลน์มาทักมาขอได้นะครับถ้าใครเป็นคอฮานอยนะครับเนาะ เมื่อวานรอบ5 โมง2ตัวล่าง79นะครับ3ตัวบนก็075 7เดินดีนะครับเนาะ7ทั้งบนทั้งล่างเลยครับเนาะ แน่นอนมากเลย79กับ075แต่เสียดายของเราไม่มี7นะครับเนาะ79ก็ไม่มี75ก็ไม่มี แต่ถ้า85นะเต็มเต็มนะครับเนาะถ้า85ไม่ต้องกลับเลยแต่พี่เขาเป็น75นะครับฮานอยจะอยู่ประมาณนี้นะครับฮานอย ถ้าจับหลักได้จะได้บนได้ล่างเลยเนาะเราก็เคยจับได้อยู่แต่ไม่บ่อยนะครับเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นอยู่เรื่อยๆเนาะอยู่เรื่อยๆ เกิน 50% นะครับเนาะสังเกตดูหลายเนาะ สังเกตมานานนะครับเนาะ79 75นะครับ ของเราไม่มี มาที่รอบ6 โมง 2ตัวล่างก็16 3ตัวบนก็729นะครับ16กับ729 16เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะตรงๆเลยตัวเน้นเลยนะครับเนาะ16 729เราไม่มีนะครับ29ไม่มีซักตัวเลย ไม่มี2ได้16ไปเด้งหนึ่งครับเนาะตัวเน้นเลย ใครตามก็ดีจะด้วยครับเนาะพอในค่าน้ำพริกปลาทูนะครับ มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ รอบทุ่มหนึ่ง2ตัวล่าง50 3ตัวบนก็552นะครับ ก็อีกแล้วนะครับเนาะก็อยู่ประมาณนี้50 52จับหลักได้ก็ สบายครับเนาะ โอกาสเข้าบนล่างมีเยอะมาก50กับ552 50เราไม่มีนะครับเนาะ ไม่มีแต่5115นะครับเนาะ เกินไปแต้มหนึ่ง52เราก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับออกตรงฟันหลอเหมือนเดิมนะครับเนาะ50 52ของเราเป็น5115เสียดายนะครับเนาะ วันได้ไปเด้งหนึ่งนะครับตัวเน้นเลย ก็วันนี้ลุ้นกันใหม่นะครับ สำหรับคอ ฮานอยนะครับเนาะ ก็ สะดวกจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ลงมาแคปทุกคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็เด่น2เด่น3นะครับเด่น2เด่น3จับคู่นะครับ2 3 2 5 2 6 3 1 3 5 3 6 61 65 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น 2 เด่น 3 จับคู่ 23 25 26 31 35 36 61 65 นะครับ 61 กับ 25 ก็เป็นตัวเดิมเมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานรอบสุดท้ายเขาออก 50 52 เราเป็น 25 ก็เป็นตัวกลับนะครับเนาะ 16 6 61 แล้วก็เป็น 16 ตัวกลับนะครับ วันนี้เข้ามาแล้วเอามา 2 คู่นะครับเนาะสูตรมันได้อย่างนี้ต้องเอามานะครับเพราะฮานอยออกแล้วออกได้อีกนะครับฮานอยไม่เหมือนชาวบ้านเขา ขอฮานอยรู้ดีนะครับเนาะก็8คู่นี้ให้เน้นไปที่ 26 23 แล้วก็ 36 นะครับ 26 23 36 เน้นให้ 3 คู่นะครับ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม มี 526 523 536 561 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 526 523 แล้วก็ 536 นะครับ เน้นให้ 3 ชุด ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับเนาะทั้งชุด 2 ตัวและชุด 3 ตัวนะครับเนาะชุด 2 ตัว 3 ตัว ใครชอบก็ไปลงทุนได้เลยนะครับ ขอฮานอยส่วนของรัฐบาลไทยก็รออีกหลายวันนะครับเนาะรออีกหลายวันส่วนบ่าวสารคามได้หมดนะครับนอยลาวไทยจัดหมดนะครับเนาะคนชอบลุ้นนะครับเนาะคนชอบเสี่ยงโชค คนชอบตัวเลขนะครับเนาะลุ้นแก่เซ็งไป ถ้ารอรัฐบาลไทยอีกนานครับเนาะนานเลยเหงาเลยครับเนาะสมองไม่เลื่อนครับไม่ได้คิดตัวเลขนะครับเนาะแล้วก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ